ไม่มีลม ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วเสียงตะนูดังดีไปหน่อยพี่น้อง คิดดีไปหน่อยครับตานี่ หากปล่อยเชือกออกเยอะๆปล่อยปล่อยเชือก อ้าวสวัสดีครับพ่อกันที่เก่ากับทางชาแนลของมือนี่เอา สองห้อง
อ๋อฝั่งนี้ยังไม่เห็นที่
สองห้องอุลตร้าแมนมาปล่อยคือเก่าครับนี่ครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นพี่น้อง สองห้องอุลตร้าแมนครับ ใช่ไหมหางเงาครับสองร้อยอีกหน่อยหนึงน้องฮักน้องฮักไปจับไว้ดิเดี๋ยวตาเอาหางออกก่อน แค่เอาเชือกออกเงาๆเลยเด้อ
เอาอีกแล้วเหรอ
เชือกไป หาก็ดึงเชือกไว้ดิ ดึงเชือกไว้ดิ ดึงเชือก
มันขึ้นนี้นะ
เออ ปล่อยให้ให้แฮกกันดึง หาก็ต้องดึงเชือก
ยาวยาวยาว เพียงเพียงม้วนม้วนดิ
เดี๋ยวเอาหางออกก่อนพี่น้อง หางบ่ใครงับปานใด
ก็พอพอก่อนไหมแค่แค่นี้
อะไร
เอาอีกเนาะ
อะไรพอนี่หางมันติดเลยนี่ เดี๋ยวก่อนเอาหางออกก่อน ครับพอดีมี เอฟ ซี หรือเพื่อนอยู่ในสร้างซ่องนะครับเพื่อนบอกว่าต้องใส่หางยาวกว่านี้ครับผมก็เลย เอา หางมาต่ออีก เอาหางต่อออกไปอีกพี่น้องโอ้ยาวเป็นสิบเมตรเลยพี่น้องยี่สิบสามสิบเมตรเลยครับ มันยาวเลยพี่น้อง พอดีมีไอ้ริบบิ้งผ่าผมเลยออกมาต่อครับ ครับบัดนี้มันยุ่งกันพี่น้องผมเจ็บพอดีไหมยุ่งกันต้องใช้เวลาออกจักหน่อยครับ หางยาวครับพี่น้อง ยาวเฟื่อยเลยบัดนี้ บักยาวเลยยุ่งกันจักก็ยังเป็นยังแล้วบัดนี้ ที่เรียกเอาไว้ดีอยู่บัดนี้ไปดึงผิดทางพี่น้องพอดีผมดึงผิดทางแล้วมันคล้องกันเลยครับ คล้องกันมานิดๆเลย เราต้องใช้เวลาปลดอีกโดนเติบอยู่ได้นี่ เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับใช้เวลาปลดจักหน่อยครับ ลมก็รู้สึกว่าสิแห้งอยู่ครับ แต่ว่าแห่งมาบ่แบบแบบลมมันมาบ่เสมอปานใดวะ แต่ว่าลมล่างนี่ทรงแรงอยู่สิว่าทั้งปลายไม้สูงๆหมดบ่ทรงบ่มีลม ลมอ่อนๆนี่ครับเริ่มสิต่อหางใส่ยาวๆแล้วผมสิ เอามันขึ้นอีกลองเบิ่งครับ เพราะว่า เอฟ ซี ว่าหางมันสั่นว่าซั่น เพื่อนๆทักมาว่าหางสั่นครับเดี๋ยวผมเลย สิเอาหางมาต่อให้มันออกยาวๆกว่า ต่อต่อไปเป็นก้อเลยพี่น้อง
ก่อนนะหางติดอยู่ ต้องใช้เชือก ตัดหางแล้ว
รถรถ รถ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หางยังติดอยู่พี่น้อง
โอ้ยเสียงธนูว่าวไหมพี่น้องวู้ว้าววู้ว้าวอยู่สี่ตัวครับเสียงธนูอยู่เทิงฟ้านี่ดังบึ้นบั่นบึ้นบั่นบึ้นบั่นอยู่สี่ตัวครับ เริ่มฮู้แล้วสิแล่นไปทางพุ่นล่ะทางเขาเจ้าพุ่นล่ะ
เอาเลยไหม
ยัง เอาเย็กบอกให้เย็กปล่อยไปไกลๆ
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฮาร์ดหมุนธนูยัง เอา
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวรถเขา ให้รถเขามาก่อนให้รถเขาก่อน
อย่า ก็บอกว่าอย่ายังจะวิ่ง
<laughs> ไปแล้วครับ
วิ่งดังดีดิ
ไปแล้วไปแล้วเสียงธนูดังดีไปหน่อยพี่น้อง กินดีไปหน่อยครับตาดิ
แต่ให้หนูใคร
ฮะปล่อยเชือกออกเยอะๆปล่อย
ไปอีกไปอีก
ปล่อยเชือก เฮ้ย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 
มาเตรียมฮาร์ดเลย
เอาเชือกออกปล่อยเชือกออก
ติดลมแล้ว
ฮะ
ติดลมแล้ว
ติดลมแล้วต้องบอกให้แฮกปล่อยเชือกออกอย่าเดินไปปล่อยเชือกออกไม่ต้องเดิน
เตรียมเข้าฮาร์ดรอเลย แค่ขอใช้แผน
เออเดี๋ยวให้พี่แฮก
จะจะลั่น
แฮกแฮกเอาผูกต้นไม้นี่เลยปล่อยเชือกปล่อยออกก่อน แฮก เอาผูกต้นไม้นี่ แฮกไม่ต้องเดินไป ไม่ต้องเดินไปผูกเนี่ย เอาเชือกออกเยอะๆเอาเชือกออก เอาเชือกออกเอาเชือกออก ไม่ต้องเดิน โอ้ใจไหม พี่แฮกก็บอกเอาเชือกออกมันก็เดินอยู่นั่นแหละ ไปบอกมันเอาเชือกออกอย่างเดียวไม่ต้องเดิน
เอาเชือกออกจากเดียวไม่ต้องเดิน
น่าเห็นไหมมันไปติดติด สายเขาแล้วน่ะ
ก็บอกแล้วไม่ต้องเดิน ไม่ได้เดิน
เขาบอกให้ถอยหลังมาไงเดินไม่เดินไปติดเชือกเขาแล้วน่ะ
เดี๋ยวเอาคอดึงหน่อยนะ
หาถ่ายดิ
เดินตามมาสักไว้นะ
ไม่ต้องเดินหาแจ็คจะเพิ่งเดินไป ตาบอกว่าอย่าเดินไป มันก็เดินไป มันก็มาติดเขาบอกว่าเดินให้ถอยหลังไปนู่น
เห็นเสียกำลังสิยางออก
ตาบอกว่าให้
ตอนนี้ต้องสาวเสือกว่าวดึงว่าวลงก่อนพี่น้องว่าวไปติดกับเสือกเพิ่นไหม บอกหลานหลานบ่หลานบ่เห็นเสือกเขาเจ้าบอกหลานถอยขึ้นหลานก็บ่เห็นเสือกก็เลย <laughs> ย่างไปอย่างเดียว บอกว่าถอยถอยถอยก็บ่ได้ยินครับพอดีบัดนี้ไปเกี่ยว เกี่ยวกันเลยบัดนี้ เกี่ยวกันเลยบัดนี้ต้องดึงลงก่อนครับโอ้ยตายตาย
ไปปลดก่อน พี่แฮกไม่รู้เป็นน้ำด้วยเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ดูดิ
บอกว่าอย่าพี่จะไปกันไปตักออกให้มัน
บัดนี้ต้องลุยน้ำไปเอาเด้อบัดนี้พี่น้องมันเป็นน้ำพร้อมเด้อนั่นผมมีย่างไปนี่มีแต่น้ำเลยครับนี่ เออเดี๋ยวผมต้องเอาว่าวขึ้นไปก่อนครับดึงเสือกออกก่อนเดี๋ยวเสือกค่อยไปเอาทีหลัง ต้องเอาตัวว่าวขึ้นไปก่อนพี่น้อง น้ำเต็มเด้นี่น้ำมันนี่มันน้ำตกลงกลางน้ำแต่ว่าแห่งบ่ถึกน้ำครับเพราะว่า ไอ้ไอ้หญ้ามันหลายพี่น้อง มันเป็นน้ำอยู่ทางใต้หญ้าครับ หางก็บักยาวเด้อพี่น้องเอ้ยสามสิบเมตรได้อยู่มั้ง ยี่สิบเมตรสามสิบเมตรพุ่นละผมต่อบักยาวเลย เอฟ ซี ว่าให้ต่อพุ่นอะเบิ่งในหางมัน <laughs> ม้วนบักใหญ่พุ่นเด้อพี่น้องหางมันมันธรรมดาเลยครับไปเอาขึ้นมาอีกรอบนึงครับปะนี้ เอาไปแล้วต้องเอาไปขึ้นมาอีกรอบนึงครับ
เรียบพันกันพี่น้อง แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเวลาแฮกแล่นขึ้นแล้วแฮกก็ต้องถอยหลังไป ไอ้บ้าวไปจูพูน ดูดังดีไหม
ทำเองดังเอง ก็ดีนะถ้าว่าถ้าว่าเขาไม่ดึงอะไรนี่ตก ตกน้ำไปกับเราเลยเนี่ยจะทำว่า
ถ้าทำว่าเขาขาดแล้วจะได้เสียตังค์ให้เขา ถ้าเขาเอาพันสองพันก็เลย
เขาว่าเขาเอาว่านกตัวเดิมมาจาก ที่เป็นดีของเขา ที่ว่าใส่
แฮกว่าต้องย่างมาแฮกอะอยู่นี่นี่แหละ หัดมา หัดเดินมาดิ เดินมาฝั่งนี้ ไอ้ปล่อยไหมพี่น้อง พอดีนั้นที่กำลังขี่อยู่แล้วไปเกี่ยวเสียกเขาครับ <laughs> เกี่ยวเสียกเขา
ว่าวมันเยอะอ่ะเกี่ยวเกี่ยวเชือกกัน นี่เพิ่งเอาขึ้นเอามาใช่ไหม
ไป เดินเดินเดินขึ้นมาให้มันเลยต้นไม้ดีกว่า
เชือกออกเรื่อยๆถอยหลังมาให้ว่าวอยู่พี่ บ่ต้องไปอยู่พุ่น
เราก็ผูกกับต้นไม้นะ
เออ เนี่ยถอยถอยเอามาผูกกับต้นไม้ต้นนี้ นี่ถอยเอามาผูกกับต้นไม้ต้นนี้
มาตรงที่
เออนี่ต้นไม้ต้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออแต่ว่าแล่นไปพุ่นได้แล่นไปพุ่นแล้วก็พอพอมันนอนขึ้นสูงๆแล้วฮาดไปแค่กับปล่อยเชือกถอยมาถอยมาไหม บ่ต้องแล่นไปพุ่นเพราะว่าว่าวเขาเจ้าสองดวงอยู่หัน
สามหรอก
เออ
สี่ มาทำอะไรแล้วนะ
เอาเอาขึ้นอีกรอบไหมครับพี่น้อง
จะปล่อยแล้ว
อีกรอบนึงครับเพราะว่าไปเมื่อกี้กำลังขึ้นดีแล้วมันไปเกี่ยวกัน เดี๋ยว เดี๋ยวเขาให้ไว้นึงนี่
มันจะหมดไปแล้ว
เอาไป ออกอีกวะ
พอแล้ว พอแล้ว อย่าเล่าเลยค่ะ ไอ้ว่าเขาก็จะติดลมบนแล้ว แค่นี้แค่นี้ก็จะติดลมบนแล้ว
แต่มันบ่ยาวบ่ติดมันก็ไม่ติดลมบนนะ ฮัดหมุนไว้ไง
ใช่ เอาเลยไหม บอกผมไม่อยากฟัง
เอาพี่เฮกดิ
พอพอ
ฮาร์ดแล้วฮาร์ดต้องมาอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเออข้ามหางมันมาเดี๋ยวหางมันจะเกี่ยวตัวฮาร์ดอะ
ถ้าไม่ถนัดฝั่งนี้ดิ
ยกขึ้นให้พี่แฮกหน่อยเวลาปล่อย
ถ้าเขาอยู่ฝั่งนี้ไม่ไม่ถนัด
ไป
ไป เอ้า
โอ้ขึ้นรอบสองเอาพี่น้องขึ้นรอบสองก็ล้มบ่ใครดีพี่น้องบัดนี้ล้มเบิดแล้วพี่น้องมีแต่สิอวยลงอย่างเดียวเลยนี่ครับขึ้นไปแล้วบัดนี้ล้มมันล้มบ่แห้งงุมงามงุมงามเพราะว่าผมเราแข็งพี่น้องต้องถ่ายลมแห้งๆอีหลีเนาะผมจังมาเจอกันใหม่พี่น้องแล้วผมจังสิเอามาย้อนเบิ่งใหม่ครับ
มันไม่ดัง
เจ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่แนะนำมาว่าให้เอาหางยาวๆครับแต่ว่าใส่หางเขาแล้วดีอยู่ครับเป็นดีอยู่แต่ว่าตอนนี้คือลมบนมันบ่มีครับเพราะว่ามันค่ำแล้วเพราะว่าที่แรกมันต้องมีลมอยู่มันไปเกี่ยวกันได้เดี่ยวลงมานี่เพราะคือรอบสองเนี่ยลมบ่ดีครับ ลมบ่ดีพี่น้องได้ต้องเอาจำเป็นต้องเอาลงก่อนครับผมนี่ครับขอบพระคุณ เอฟ ซี มากมายครับโดยกันจังใดก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับลงแล้วพี่น้องเราเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ